ค่ะแม่นวล
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับแม่นวลอีกคือเก่าเนาะ
จ้า
คุณแม่เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จ้า
รอบนี้เรื่องราวความฝันของคุณแม่สิเป็นจังไดกะเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่คุณแม่
แม่น่ะอยู่เรือนเนาะอยู่พี่ละแม่ก็ฝันฝันขึ้นขึ้นมื้อคืนวานนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ฝันว่า แม่ผู้เพิ่นนั่นเสียอันชีวิตไปแล้วเพิ่นละว่าเลี้ยงลูกก็ยังว่าแม่
อืมค่ะมีลูกน้อย
ว่า แม่ เจ้าเฮ็ดหยังแล้วเจ้าก็เลี้ยงลูกนำว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกเพิ่นน้อยๆแต่ว่าเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายมันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเฮาฝันยามได้หนึ่งมาตลอดโลด
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะป่าฝันเห็นเด็ก
ค่ะ
แม่แม่เฮาน่ะเพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงลูกก็ยังว่าเลี้ยงลูกน้อยๆก็ยังว่าบ้านนี้ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปนั่นอีกป้าป้านิ่มน่ะก็เสียชีวิตแล้วได
หน่อยผู้ชายนี่
ค่ะ
เพิ่นละว่าไปฮอดเพิ่นละว่าต่อต่อไปเลยต่อเฮือนออกไปเลยเพิ่นว่าเฮ้ยก็เว้าอยู่ว่าเจ้าเฮ็ดหยังจังซี่เนาะบาดว่า
อื
ว่าถามเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
มค่ะ
ถามลูกสาวเพิ่นถามเพิ่นบ่บ่ได้เว้ากันดอกอีแม่ก็บ่ได้เว้าผู้เพิ่นเสียชีวิตน่ะเฮาบ่ได้เว้าดอกเฮาเห็นแต่ลูกสาวเพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดต่อต่อไปเฮ็ดอู่ให้แม่เพิ่นผู้เพิ่นเสียชีวิต
ค่ะ
นอนในอู่ในต้นในกอไผ่ก็ยังว่า
เฮ็ดอูให้แม่ที่เสียชีวิตเนอนในหัน
ในอู่
ในในอู
เฮ็ดอู่เฮ็ดอู่ในกอไผ่กอไผ่มันก็มีกอกอหนึ่งกอไผ่นั่นมันกอเนี่ยมันเป็นเก้าเก้าหนึ่งก็ได้
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอันกอไผ่นี่เฮาฝันยามใดนี่ มันเป็นเก้าโลดนะ
ค่ะ
บ้านผู้เพิ่นเสียชีวิตนั่นอายุเพิ่นเสียชีวิตนั่นเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนั่นป้านิ่มนั่นอายุสิบเก้าสิบสองเสี่ยวสิบสามนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าอีแม่น่ะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแปดสิบแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดเนาะ
เออแปดสิบเจ็ดปี
ค่ะ
เก้าสิบสองเก้าสิบสามนี่อายุไผคุณแม่
แม่
ป้า
โอ้อายุป้า
ค่ะ
เออ
บัดนี้อายุแม่เด้
ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปนั่นน่ะแปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ดแปดสิบเก้าหั่นล่ะสิประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเก้า
แปดสิบเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านี่ล่ะเนาะ
เออเออแม่นจังซั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิว่าเป็นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้สูงอายุแล้วเด้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกะเก่าเนาะ
เออก็เก่าอยู่แล้ว
ค่ะผู้เฒ่าเนาะ
บ้านเพิ่นก็เสียชีวิตหนีจากเฮาแล้วก็เป็นศูนย์กาได้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
จังว่าเฮามักติล่ะ
ตายเนาะตายก็เป็นศูนย์ค่ะ
อื้อ อื้อเพิ่นเสียชีวิตแล้วเบิดทั้งสองคนเด้
ค่ะ
อืม
อายุเพิ่นนั่น
คันผู้ใด คันผู้ใดมักศูนย์ก็เอาศูนย์ตืมใส่ก็ได้
แม
โอ่้
นอีหล่ะแม่น
ค่ะ ๆ
ผู้เฒ่าสองคนบ่ค่ะ
อือ แม่นก็ผู้เฒ่าแต่ละป้านิ่มก็อายุเพิ่นก็หลายแหละ
ฝันเห็นผู้เฒ่าสองคน
อีแม่ก็อันอายุเพิ่นก็หลายแหละแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้หนึ่ง
อืมบ่สิบ่เป็นเก้าเก้าสองซะบ่คุณค่ะ
เก้าเก้าสอง
ค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าสองเด้
เก้าเก้าหนึ่งก็ได้
ค่ะ
อืมแม่น
เนาะ
อืม
ค่ะ
แม่นจั่งซั้น
ผู้เฒ่าสอง
ค่ะ
ติล่ะ
สองคนเนาะ
เก้าเก้าสองเนาะ
เออสองคน
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าเฮาตีเป็นแบบนั้นติ
อืม ค่ะ
อือก็ยังว่ากอไผ่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้วก็ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
อือแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
กับผู้เฒ่าก็
มันเป็นจั่งซั้นติผู้เฒ่าอื้อก็สองคน
สองเนาะ ลูกนี่ลูกของเพิ่นเองบ่
ก็ยังว่าเพิ่นเลี้ยงลูก
ลูกน้อย
ลูกน้อยเป็นผู้ชาย
ลูกน้อยเพิ่น
อืม
น้อยๆยังว่าคือกันเฮาเฮาฝันอยู่นี่ว่ามีคนมามักเฮาเป็นทหาร
ค่ะ
ไปฮอดแล้วว่าเมียเพิ่นละว่าอุ้มลูกน้อยน้อยๆเนี่ยมันก็
อืมค่ะ
ค่ะ
เป็นหนึ่งเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะเข้าเนาะ
มันก็เข้าติล่ะ
ค่ะเลขของคุณป้ากับเข้า
อืม
ฝันเห็นเด็กหน่อย
เด็กน้อยมันมีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนั้นก็เด็กหน่อยผู้ชายคือกันเนาะ
ผู้ชายคือกัน
ค่ะค่ะ
คือกันกับเฮาฝันเมื่อคืนวาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าฝันว่าเห็นเพิ่นเลี้ยงเด็กน้อยแต่ว่าก็เป็นลูกของเพิ่นบ่คุณป้า
เออ เพิ่นว่าเฮาบ่ได้เว้านำเพิ่นดอก
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
เว้าบ่เว้าบ่เพิ่นก็บ่เว้านำเฮาแต่ว่าเฮานี่ล่ะเป็นคนเว้าแม่เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าคือเลี้ยงลูกเจ้าคือ
อ๋อ
ค่ะ
เลี้ยงลูกน้อยล่ะแม่ว่า
อืมแต่ว่าเพิ่นก็เซยอยู่แม่นบ่
บ่ายเพิ่นก็เฉยแหละเนาะ
เพิ่นบ่ปากนำเฮาเนาะ
หึเพิ่นบ่ปากนำเฮาเด้
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นตายเพิ่นเป็นผีเพิ่นก็เลยบ่ปากเนาะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นบ่เว้านำเฮาเลย
ผีกับคนเนาะบ่ค่อยได้เว้ากันได้ค่ะเห็น
ค่ะ
บ่
ฝันเห็น
ฮึ
ส่วนมากเนาะ
เพิ่นเฮาเฮาเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นก็เห็นเฮาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำเฮาติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่เว้านำเฮาเลยเอาโลดหยังว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดบัดอืมป้านิ่มผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นต่ออันคือจั่งเพิ่นอืมเฮ็ดสะพานไปให้ลูกมาให้แม่เพิ่นแดงจึ่งครึ่งไปเดะหั้น
ค่ะ เป็นสะพายสะพาน
เป็นสะพานคือจั่งเป็นเฮ็ดเป็นสะพานไปฮอดแล้วเฮ็ดอู่ในกอไผ่ให้แม่นอนเซยเด้อหั้นน่ะเฮาเห็น
อ๋อเป็นสะพานข้ามไปหาอู่
เออเฮ็ดอู่ยังว่า
ค่ะแดงจึ่งครึ่งเลย
อ้าวก็ยังว่าแดงจึ่งครึ่งอยู่เอาแล้วว่ะ
ค่ะ
เออ
เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็ความฝันที่แม่นวลนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่
ค่ะ
จ้า
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุป้านี่เก้าสิบสอง เก้าสิบสามปีเนาะค่ะเนาะอายุของแม่เพิ่นนี่คุณแม่นวลเพิ่นก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นแปดสิบเจ็ดปีหรือว่าแปดสิบเก้าปีเนาะคุณแม่นวลเพิ่นก็เลยว่าบ่แปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเก้านี่แต่ว่าก็อย่าลืมเอาแปดสิบแปดกันไว้นำเพิ่นว่าเป็นแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันเลขสามตัวก็เอาศูนย์ใส่เพราะว่าในความฝันนี่คุณแม่เพิ่นว่ามีแต่คนตายมาหาเนาะอาจจะติดศูนย์มานำก็เป็นศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดแปดหรือว่าศูนย์แปดเก้าก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อเนาะค่ะเนาะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ